สวัสดีครับ อยู่กับผมแชมป์ธกิจ
ผมเจอรี่ เอช ที
และจาพนมจอดอ JUSTดูIT
ในตัวอย่างของแฟอ่าในตัวอย่างในตัวอย่างของ Triple X สาม นะครับ
Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again.
ในตัวอย่างของ Triple X สาม
Because a vision softly.
บทของทารอนเนี่ยโดนกักไว้หมดเลยฮะ
อืม
เราเลยอยากจะรู้มากครับว่าตัวละครนี้เนี่ยคือใครแล้วมีไม้เด็ดอะไรครับพี่
อืมก็คือบทของทารอนเนี่ยความเซอร์ไพรส์ก็คืออย่างเช่นเขี้ยวเล็บเขี้ยวเล็บต้องมีการเก็บไว้ secret หน่อยใช่ไหมครับอ่าทารอนคำว่าเล็บครับเล็บเล็บกรงเล็บประมาณนี้ครับแล้วก็ใน
อ๋อ มีเขี้ยวเล็บ
character ของผมนี่แปลกใหม่เพราะว่าเออเราลองไปเต้นให้เขาดูปรากฏว่าดีเจคาร์โลโซผู้กำกับชอบ
ได้เต้นจริง
อ๋อ
เต้น
โอ้โห
แล้วก็เลยลองใส่ท่าท่าที่เป็นมวยไทยแต่ท่ามวยไทยนี่แปลกใหม่นะครับเป็นท่าไก่
อ่าฮะ เป็นยังไงครับอยากเห็นมากท่านี้
นี่นี่นี่ไก่มันมีอะไรครับมีเดือยมีหมัดเท้ากระสอบมีกระโดดเตะมีกระโดดเอ่อเข่านู่นนี่นั่นก็คือมาจากท่ามวยไทยของเรานี่เอง
อ่า อ่า อ๋อ
ก็มาประยุกต์ใช้ในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับก็มีโอกาสได้นำเสนอสิ่งที่ใหม่ๆนะฮะแล้วก็บทฉากที่อลังการมากๆคิดดูสิเซตฉากมหาศาลอลังการแล้วเราไปลอยเข่าอย่างนี้น่ะน่าภูมิใจมากนะครับ
อืม
อ่าใช่ไหมครับน่าภูมิใจมากเลย
ถามต่อเลยฮะพี่ไปแบบฉากใหญ่อลังการขนาดนี้ฮะอยากรู้ว่ามันแตกต่างกันไงฮะระหว่างฉากเอ่อ
อืม อืม อืม
setting ของไทยนะฮะ
อืมอืมอืม
กองถ่ายไทยกับกองถ่ายฮอลลีวูดมันต่างกันยังไงพี่
ครับ โอ้ต้องต้องบอกว่าเขามีอุปกรณ์มีเทคนิคเทคโนโลยีที่แบบว่าครับครบครันครับเป็นเมืองแห่งหนังครับอยากได้อะไรเซตสตูดิโอบอกว่าจ่ายตังค์เซตเลย
อืม อืม อ๋อ
เซตเลยครับ
อืม
แต่ของเราก็ไม่ใช่ย่อยนะครับของเราก็เซตเหมือนกันนะครับ
อ่า ครับ
ก็ระดับมาตรฐานพอเพียงของเรานะครับ
อืม
แต่คุณภาพก็ถ้าของเราก็จะมีคุณภาพของเรานะครับของเขาก็จะคุณภาพแบบ worldwide international หน่อยอ่า
อื ม
สากล
เพื่อสากลสากลสากลใช่ครับ
ครับ
ในหนังเรื่องนี้ฮะไม่ได้มี action star คนเดียวนะฮะ
อ่าฮะ
อืม
มี Donnie yen ด้วยฮะ
ใช่ยิบมัน
อืม
อันนี้แหละครับอ่านี่
แล้วเรื่องนี้เนี่ยยิปมันได้สู้กับทารอนหรือเปล่าฮะ
นั่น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 เออต้องไปรอดูนี่
อ่า
อยากเห็นมากตอนนี้ฮะอืม
อยากเห็นมากเลยนั่นแหละนั่นแหละอืม
และเป็น Triple X Action ต้องจัดเต็มถูกต้องไหมครับพี่
เจมที่เป็น X ครับคนที่เป็นแฟนภาคหนึ่งภาคสองอันนี้ภาคสามระดับมันก็ต้องเพิ่มใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
นักแสดงก็ต้องครบครัน
อ่า
ฉากบู๊แต่ละฉากก็ต้องคิดเพิ่ม
อ่าอ่า
vin diesel บอกเฮ้ยไม่ได้ต้องสร้างให้เป็นหนังที่ประวัติศาสตร์เลยนะเพราะว่าหนึ่งรวมเอาเฮดเฮดมาแล้วเนี่ยเนี่ยต้องคิดเลยต้องบวกแล้วต้องบวกแล้วมีอะไรให้กับคนดูใหม่ๆหน่อย
อ่า
ตามชื่อหนังฮะคูณคูณคูณ
อ่า อ๋อ
คูณคูณคูณ
อ่า
นั่นนะฮะ
แต่ผมอยากรู้ฮะว่าพี่จาเนี่ยมีส่วนร่วมในการออกแบบฉากแอคชั่นหรือเปล่า
อืม อ่าครับก็ได้มีโอกาสได้มีส่วนร่วมเพราะว่าหนังแอคชั่นแบบมวยไทยสไตล์ของเราเนี่ย
อ๋อ
เขาก็โอเคเขาคิดท่ามาแต่ว่าเราก็ไปช่วยเสริมว่าเราเล่นท่าเนี่ยดีไหม อ่าปรากฏว่าเออชาเอโอดี
อืม อ่า
<laughs> ผู้กำกับยอมรับโปรดิวเซอร์ยอมรับเฮ้ยชอบไม่ใช่สลิงด้วยไม่ใช่ตัวแสดงแทน
อ๋อ
ด้วยเฮ้ยเป๊ะเลยชอบเนี่ยได้ตังค์ด้วยทำไมไม่ชอบล่ะใช่ไหม
no stand in นะ <laughs> ครับ
เราเล่นให้เขาดูเลยครับเล่นสดๆแล้ว สตันแมนชอบว่าเป็นแฟนเราอยู่แล้วชอบแบบสไตล์เราอยู่แล้วเราบอก
อืม
เป็นนับว่าเป็นเกียรติที่ให้ tony jaa เตะ
อ่า
you kick my I I very proud
อื
I keep memory yeah, for this movie for Tony บอกจะเก็บความทรงจำนี้ไว้ด้วยรอยเตะของ
ม
tony jaa เราก็เลยจัดให้เลยนะฮะลองไปดูครับ
อืม
โอเคครับคำถามครับ
อืม
donnie yen เจอมาแล้ว vin diesel ก็เรียบร้อยพอลวอลเกอร์หลายคนมากมาย
ครับ
อืม
ครับ
เป้าหมายต่อไปของพี่ครับ
ครับ
คนที่อยากจะซัดด้วยคนต่อไปอยากเจอใครครับ
อืม
คนที่อยากจะซัดด้วยใช่ไหมครับ ก็ดูว่าใครที่อยากจะซัดกับผม
ผมนี่แหละครับพี่
พวกผมนี่แหละฮะต้องการมากเลยฮะตอนนี้
ก็ ใครที่อยากจะซัดซัดในที่นี้คือซัดด้วยความสนุก
อ่า
ความเพลิดเพลินความสุขมีให้กันซึ่งกันและกัน entertain ของหนังนะครับ Triple X มีทุกบทบาทที่จะซัดความสุขให้กับคุณ เช่นเดียวกันใช่
ฮะ
เรื่องอ่าอ่าคุณถามอะไรนะผมลืมเลย
<laughs>
อ่า
ถามว่าอยากไปแสดงกับใครอืม
อ๋ออยากไปแสดงอ่าโอเคเข้าเรื่องอยากไปแสดงกับใครก็คือดาราฮีโร่ในดวงใจของเรามีอยู่มากมายนะครับ
ครับ
ก็ทีนี้ก็อยู่ที่ character เราแล้วก็ story ทางสตูดิโอว่า
พร้อมเสมอใครก็ได้
พร้อมเสมอใครก็ได้
นะฮะ
อืม
ก็อยากร่วมงาน
ฮะก่อนจากกันไปผมเชื่อว่าพี่เนี่ยได้ฝากชาวไทยหลายคนหลายแบบเรียบร้อยแล้วแต่มีแบบหนึ่งฮะที่ผมเชื่อว่ายังไม่มีใครขอให้พี่ฝากหนัง
ครับ อ่า
ถูก
ครับ
ก็คือ
ต้องครับ
เป่าเล่าเลยบ่
โอ้ยเนาะ
อ๋อ
เออมาทีเนี่ย
เจ็บแขวแล้วเจ็บลิ้นนะ
เออ ส่วนคนอีสานไปเบื้องหนังดู
ส่วนคนอีสานครับก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องเด้อพี่ป้าน้าอาสู่ขู่สู่คนนะครับไปเบิ่ง Triple X บักคำน้อยนี่แหละ
อืม
แต่ว่าบ่น้อยได้จิตใจมันเนาะคนไทยนี่แหละครับเอาแม่ไม้มวยไทยมัดเท้าเขาศอกเนี่ยมัดแกนหล่อนของเฮาเข้าแกนหล่อนของเฮานี่แหละไปสร้างประวัติศาสตร์เอาธงชาตินี่ไปปักอยู่ในหนังฮอลลีวูดดูเบิ่งกันดูไปซอยเสียกันซอยเสียกันครับ
หมวนครับหมวนแน่เด้อเอ
มวนเด้อเอามา
อ
Triple X อ่า
เข้าฉายวันไหนฮะ
เข้าซ้ายกับอ๋ออ๋อ
<laughs> เอาถามอย่างนี้เลยฮะ
นี่หลงหลงเออเดินหลงซาวเลยนะเนี่ยอ่าเข้าฉายวันที่สิบเก้ามกราคมนะครับ
ครับผม
ก็รอดูแล้วก็ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจนะครับ
ครับ
ครับผม
Triple X
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับครับขอบคุณครับ
อ่า อ่าสวัสดีครับ อ่ามันดี